สวัสดีครับ ผมอรุณนะครับผมและนี่ก็
สวัสดีครับผมลุงศักดิ์ครับผม
อ่ะต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนะต้องบอกก่อนกันทุกครั้งเลยนะครับ
อ่า
ว่าเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นสูตรฉีดวัคซีนโควิด จะไขว้ทำไม และทำไมต้องเอาไอซิโนแวคมาไขว้กับทุกสูตรด้วย เราจะมาหาคำตอบกันนะฮะว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร อ่ะโอเค
ครับ
เริ่มแรกเลยนะฮะจากหัวข้อข่าว อันนี้คือเขาเห็นชอบแล้วสธเห็นชอบสธนี่ใคร
สาธารณสุข
โอเค เห็นชอบนะครับ กับสูตรฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองกับเด็กที่อายุระหว่างหก หกถึงสิบเจ็ดปี
อืม
อ่า โดยมีระยะห่างกันสี่สัปดาห์ หรือก็คือประมาณเดือนเดือนต้นๆนะเดือนสี่สัปดาห์เนี่ย
สี่สัปดาห์ประมาณหนึ่งเดือน
โอเคหนึ่งเดือนนะครับผมนะ
อันนี้คือเข็มระยะเข็มหนึ่งกับเข็มสองใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่ามีหกถึงสิบเอ็ดปี เข็มที่หนึ่งเป็นซีโนแวคเข็มที่สองเป็นไฟเซอร์ฝาสีส้ม
อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้เลือกหรือว่าบังคับ
ยังยังไม่มียังไม่มี เขาบอกว่าอ่าเนี่ยนะเห็นชอบกับสูตรนี้นะแต่นำใช้อีกทีนึงนี่เดี๋ยวเขาก็จะประกาศอีกทีนึง
คือ ยังไงก็เอาซีโนแวคมาหลอกหลอนกูไว้ก่อน
มันต้องเจอกันทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนโตคนแก่ โอเคสิบสองถึงสิบเจ็ดปี อันนี้สูตรที่สองนะ
ครับ
กลุ่มเป้าหมายก็อายุมากขึ้น
อ่า
สิบสองถึงสิบเจ็ดปี เข็มที่หนึ่งซีโนแวคเข็มที่สองนี่คือไฟเซอร์ฝาสีม่วง
ครับ ครับ
อ่าอันนี้น่าจะเป็นโดสผู้ใหญ่ไหม
คือยังยังไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค แล้วก็ไอ้สูตรที่สามนะฮะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่มาตรฐานเลยหกถึงสิบเจ็ดปี เข็มที่หนึ่งซีโนแวคและก็เข็มที่สองซีโนแวค
<laughs> อันนี้
อันนี้ไม่ได้ไขว้กับใคร อันนี้ตัวมันเอง
เอาอ่า
โอเคครับผมนะ แล้วก็ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ลงทะเบียนของเด็กนะฮะ มันชื่อว่าเว็บไซต์นนคิด ขอเชิญเด็กอายุที่ หกถึงสิบเอ็ด ปี ที่ได้ลงทะเบียนผ่านนนคิดแล้วเพื่อยืนยันในการฉีดวัคซีนนะฮะ ไปลงทะเบียนแล้วก็มีข้อความปรากฏมา
ว่า
ปรากฏว่า วัคซีนไอ้วัคซีนที่ชื่อว่าไฟเซอร์ฝาสีส้ม อ่ากำลังจะหมดหรือหมดแล้วนี่แหละ
อ๋อไม่ใช่เขาแจ้งว่าที่
เอาแจ้งเหรอ
ที่ว่าจะต้องมีวัคซีนซีโนแวคมาเสริม
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ฝาสีส้มอ่ะมีน้อย
มีน้อยนะฮะ
เขาไม่ได้บอกว่ามันหมดคือมัน
ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าคือมันไม่ได้บอกว่าเป็นหมดในทางว่าพิมพ์ออกมาเลยนะ คือสื่อเหมือนกับว่ามัน
คือมันมีน้อย
อ่า เราจะต้องเอาซีโนแวคมาเพิ่ม
ใช่
โอเค นะฮะ หลังจากที่ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา แล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งใช่ไหมลุงที่เขาออกมาแนะนำ
ครับ อ๋อคุณหมอสมศักดิ์โล่เลขานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลุงพูดได้เลย
อ๋อเขาเป็นประธานราชวิ ราชวิไลกุมารแพทย์
กุมาร
เขาก็เลยอ่าเขากุมารแพทย์ก็คือหมอเด็กนี่แหละ
โอเค
เขามาให้ข้อมูลว่าการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก สมควรที่จะใช้ไฟเซอร์ทั้งสองเข็ม
อ๋อ
เพราะว่าซีโนแวคเนี่ยมันกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ไม่ดีพอ
ซีโนแวคนี่คือเชื้อตายนะครับย้ำกันนี้
อ่าใช่
อ่า
เขาแนะนำว่าต้องใช้ไฟเซอร์ทั้งสองเข็มเลย
โอเค
แล้วก็ไม่สนับสนุนการฉีดไขว้
อืม
สำหรับเด็ก แล้วเมื่อดูตัวอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นไงบ้างอ่ะ
เอาโอเคครับผมนะเราก็เลยเกิดข้อสงสัยนะครับผมเลยไปทำการสืบค้นและหาข้อมูลมาจนมาเจอกับข้อมูลนะผมนะในเด็กแต่ละชาติได้ฉีดวัคซีนอะไรบ้างนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเด็กๆนี่นะแน่นอนอยู่แล้วว่าสุขภาพร่างกายเขานะบางคนนี่ก็ติดโควิดแล้วก็ไม่ไหวอาการหนักบางคนก็แข็งแรงแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กที่แข็งแรงแล้วก็เป็นตัวพาหะในการนำเชื้อ
อืม อืม อืม
อ่าก็เลยต้องมีการจัดหาวัคซีนนะมันเลยสำคัญไงครับว่าวัคซีนที่ว่าต้องเอามาอยู่ในตัวเด็กเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพ
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันก็เลยสอดคล้องกันว่าเออวัคซีนต้องต้องดีนะต้องเออเขาหมอเขาแนะนำเป็นไฟเซอร์สองเข็มเพราะว่ามันจะได้เห็นผลและภูมิภูมิต้านทานมันจะสูงขึ้น
อืม
โอเคเราก็เลยไปหามาสรุปแล้วนะครับผมนะในสหรัฐจะมีพิจารณาแล้วนะผมว่าว่าเด็กสามปีขึ้นไปจะมีการฉีดวัคซีน
ครับ
สหรัฐนะฮะสามปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีนเป็นวัคซีนไฟเซอร์
เขา เอาสามขวบเลยเหรอไอของของเราหกขวบใช่ไหม
สามขวดเนี่ยคือคือ ใช่ใช่คือเขามองเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่ายิ่งฉีดตั้งแต่เด็กๆมันก็จะลดอัตราการเสียชีวิตลง
อ๋อ อืม อืมทำไมของเราไม่เอาสามขวบบ้างวะ
เออเอ้า
หรือว่าเขากลัวเปลือง
ไม่แน่ใจหรือว่าว่าเพราะว่ามันเป็นซีโนแวคหรือเออแล้วแต่เขานะโอเคส่วนอังกฤษนี่นะอังกฤษนี่เขาผลิตวัคซีนอะไรไม่ลุง
<laughs> เออเออ เขาแอสตราของอังกฤษ
โอเคครับผมนะ
ยังตั้งโรงงานอยู่ในประเทศไทยด้วยเลย
<laughs> โอเคโอเคอ่ะส่วนของอังกฤษนะครับผมนะก็จะเป็นไฟเซอร์กับแอสตรา
อืม
ให้เลือกกันมีให้เลือกโดยจะมีกลุ่มอายุอยู่
คือคือเขาไม่ได้ไขว้ใช่ไหมเขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าต้องบอกให้เข้าใจ
ต้องบอกเลยนะฮะใช่ใช่ใช่อ่าแล้วก็แต่อังกฤษเนี่ยเขาพิจารณาจริงๆแล้วนะ
ครับ
ต่อให้เขามีแอสตราก็จริงแต่เขาเลือกพิจารณาเป็นไฟเซอร์
เน้นหนักไปทางไฟเซอร์
เน้นหนักกว่าทางไฟเซอร์
แต่ว่ามีสิทธิ์ให้เลือก
ถูกต้อง
อ่า
ในเด็กอายุห้าถึงสิบเอ็ดปีแล้วก็สิบสองถึงสิบเจ็ดปี
อืม
อ่าส่วนของของสิงคโปร์สิงคโปร์นี่ก็จะมีไฟเซอร์ห้าถึงสิบเอ็ดปีไฟเซอร์
อ่า อ่า
แล้วก็สิบสองถึงสิบเจ็ดปีก็ยังเป็นเป็นทางเลือก
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเด็กเขาก็อยากก็อยากจะเลือกก็สามารถมีทางเลือกได้ก็เลยมีทางเลือกให้เลยไฟเซอร์ซีโนแวคซีโนฟาร์ม
อ่า อืม
อ่าตัดภาพกลับมาที่จีนก็จะเป็นวัคซีนที่เขาผลิตเองทำเองทั้งหมดก็คือ
เขา ไม่ไม่ไม่แปลกใจนะเพราะว่าเขาผลิตเองไง
ไม่แปลกใจ เออใช่ไม่แปลกใจ
ใช่แต่ไอ้บางประเทศที่ไม่ได้ผลิตอะแต่ใช้แม่งทุก
อ่า
พยายามสอดไส้ไฟไอซีโนแวคเนี่ยไม่ได้ผลิตเองแต่สอดไส้ทุกอัน
คือต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าในประเทศอื่นนะอายกตัวอย่างเลยสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีไฟเซอร์แล้วก็มีไฟเซอร์ซีโนแวคแล้วก็ซีโนฟาร์ม อันนี้อันนี้คือในในข้อมูลนี่คือเขาสามารถเลือกได้ว่าจะฉีดอะไร
อืม
อ่าและของจีนเนี่ยไม่แปลกใจเพราะว่าเขาเป็นซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเพราะว่าเขาผลิตเอง
อ่าเดี๋ยวจะขยายอีกนิดนึงของสิงคโปร์ทำไม สิงคโปร์มีซีโนแวคไหม
ซีโนมีครับมีซีโนแวคด้วยแล้วมีซีโนฟาร์ม
แล้วก็มีซีโนฟาร์มด้วย
ใช่ครับในเด็กอายุสิบสองถึงสิบเจ็ด
เออทำไมของเราไม่มีซีโนฟาร์มด้วยวะ
มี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 ด้วยลุง
มีด้วยใช่ไหมโอเค
มีด้วยแต่ว่าไอ้
เขาจะเน้นซีโนแวค
สูตรที่ หกถึงสิบเจ็ดปีนั่นเมื่อเออทำไมนี่คือ
เขาจะเน้นซีโนแวคใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวจะขยายปมซีโนแวคอีกนิดนึง
อ่า ต้องบอกเลยนะฮะว่า เน้นเน้นไปที่ซีโนแวคหนักเลยเพราะว่าจากเหตุการณ์เนี่ยจากหัวข้อข่าวตอนตอนต้นๆนั้นที่ผมได้อธิบายไป เป็นซีโนแวคซีโนแวค ซีโนแวคตลอดเลยเข็มที่หนึ่งซีโนแวคหกถึงสิบเอ็ดปีก็เข็มที่หนึ่งซีโนแวค
อ่า ใช่
สิบสองถึงถึงสิบเจ็ดปีเข็มที่หนึ่งก็ยังซีโนแวค
อืม
หกถึงสิบเจ็ดปีก็ยังเป็นซีโนแวค นะมันเป็นซีโนแวคตั้งแต่ต้นเข็มหนึ่งเข็มหนึ่งเข็มหนึ่งทำไมมันถึงอยู่ในเข็มหนึ่งทุกเรื่องราว
อืม อ่าดูจากเหตุผลแล้วเนี่ย ขอเปรียบเทียบนิดนึง
อ่า
ไอซีโนแวคเนี่ยมันเหมือนถั่วฝักยาวจริงๆว่ะ
ครับ
เวลาเราจะสั่งผัดกะเพราเนี่ยในใจเราสั่งผัดกะเพราเนี่ย
อ่า ครับผม
เนื้อผัดกะเพรา <laughs> มันมันเราไม่ได้สั่งถั่วฝักยาวผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราแต่ได้ถั่วฝักยาวมาทุกครั้งหรือว่าเขาคนคิดสูตรนี่เขากินผัดกะเพราที่ได้ถั่วฝักยาวบ่อยๆเปล่าวะก็เลยให้ซีโนแวคมา
อ่า อ่าฮะ เหมือน เหมือนเป็นการระบายของ ตอนตอนโควิดแรกๆไอ้นี่เราไม่แปลกใจเพราะว่าโควิดแรกๆนี้แบบการจัดซื้อจัดหาวัคซีน
อ่า เอา จะขอขยายผล
อ่ะ
ซีโนแวคสักนิดนึง
อ่าเอาเลยลุง
มัน ในประเทศจีนเนี่ยจะมีวัคซีนหลักๆอยู่สองตัวซีโนแวคกับซีโนฟาร์ม
อ่ะ ครับ โอเค
ซีโนแวคเนี่ยเป็น เอกชนที่ตั้งบริษัทในประเทศจีนส่วนซีโนเป็นคนผลิต
เอกชนนะ โอเค
ส่วนซีโนฟาร์มเนี่ยเป็นรัฐบาลจีนผลิตเอง
รัฐบาลจีนผลิตเองโอเค
อ่า แล้วในไทยทำไมถึงนิยมซีโนแวคนัก เพราะว่ามีเจ้าสัวใหญ่
อืม
ในประเทศไทยไปถือหุ้นอยู่ในซีโนแวค
อืม
มันคือที่มาของอะไรก็ซีโนแวคอะไรก็ซีโนแวคอะไรก็ซีโนแวคสั่งซ้ำสองครั้งสามครั้ง ใครใครห้ามก็จะสั่ง นี่ ทำให้วัคซีนอื่นๆเนี่ยเข้ามาช้าแล้วก็ไม่ทันมีปัญหาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจำได้ไหมจำกันได้ไหมโอ้รอวัคซีนไฟเซอร์ก็ยังไม่มาอะไรก็มาแต่ซีโนแวคมีเต็มบ้านเต็มเมือง
อ่า ใช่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 
อ่านี่แหละคือที่มาของแม่งต้องไปผสมทุกที่
โอเคครับผมนะ
ครับ
อ่าต้องบอกก่อนเลยนะผมแล้วก็วัคซีนที่จะฉีดนะฮะอันนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันอีกทีนึงว่าจะให้ฉีดตรงๆหรือว่าจะมีการซิกแซกจะมีการอ่าไอ้เหมือนเหตุการณ์ที่เราไว้นั่นไงลุงตอนที่เราไปฉีดวัคซีนเนี่ย
เอ้ยเออเขาบอกว่าให้เลือกได้ตอนเข้าไป
อ่าเลือกได้นะคือทุกคนเขาเขาประกาศเลยนะทุกที่เลยเขาบอกว่าเลือกได้
อ่า ใช่
แต่พอเราได้ไอ้เลขทะเบียน
แล้วเราเริ่มเข้าไปแล้วเราก็เริ่มงงๆ
เอกสาร จุดลงทะเบียน
อันดับแรกเลยนะเขาเขียนว่า walk in ฉีดวัคซีน
อ่า
เพราะเอ่อเราก็เข้าใจว่า walk in เหมือนกับที่อื่นไง walk in ไปปุ๊บ walk walk in ฉีดวัคซีน
บอกเอ็มไปปุ๊บถลกแขนเลย แต่ที่ไหนได้
<laughs> ว่านึกว่า walk in ไปปุ๊บลงชื่อเสร็จปุ๊บถลกแขนเลยเปล่า
อ่า ถ้าเขายื่นเอกสารมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวรอก่อน
อ่าตอนบ่ายบางคนก็ไปอีกวันหนึ่งอีกสองวันอ้าวตายห่าตกลงแล้วคำว่า
อ่า <laughs>
walk in คือ walk in ไป
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนเหมือน
ขอบคุณ
ก็เหมือนเมื่อก่อนแหละลงทะเบียนแต่อันนั้นมันจะลงทะเบียนวันนี้แล้วก็อีกเป็นเดือนใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่
แค่ลงทะเบียนแล้วเร็วขึ้น
อ่า
คำว่า walk in เนี่ยมันก็มาทำให้สวยหรูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ่าแล้วก็จะมีอย่างนี้นะ
อ่าพอถึงเวลาไปฉีดจริง
ตอนจุก ใช่ครับตอนจุดที่ว่าเราไปยื่นเอกสารนะสมมุติว่าเราติ๊กติ๊กไฟเซอร์มาจากบ้าน ไฟเซอร์แล้วเขาก็มาถึงปุ๊บเขาก็ดูหน้าเราแล้วก็บอกว่าเออ
ดูว่าเซอร์หรือเปล่า
เอออายุเอยอายุเท่าไหร่
อ๋อ
อายุเท่าไหร่
อ่า
อ๋อเข็มแรกใช่ไหมเข็มแรกอะ
อ่า อ่า
ตอนนั้นเอสตายังอยู่เยอะ
จะ
ยังอยู่เยอะ
อ่าแอตตามีเยอะ
เยอะเยอะ
เขาก็บอกว่าแอตตา
แอสตาเท่านั้นเข็มแรก
อ่า
แล้วก็เลือกได้ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เข็มแรกต้องแอคตา
เออเขากำหนดแต่แล้วตกลงเขาเถียงกันเอง
เขาเอง
เขาเถียงกันเองไปมีมีนั่งอยู่อีกสองอีกคนนึงบอกว่าไฟเซอร์ได้แล้วเพิ่งประกาศนะ <laughs> ขนาดเป็นบุคลากรทางการแพทย์นั่นน่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วพอเดินไปสักพักหนึ่งนะ
อ่า
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก
อืม
เราก็ลงลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็มีคนหนึงจะพาเราไปเอ็กต้าอีกคนนึงก็บอกว่าเอ้ยจะพาเราไปไฟเซอร์แย่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
<laughs> สรุปแล้วนะครับผมนะมันต้องชัดเจน
เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้รู้ป่ะ
เพราะอะไรลุง
คือตั้งแต่ระดับบนไง
อ๋อ
เขาไม่มีความชัดเจนพอไม่มีความชัดเจนการอบรมการส่งต่อการทำงานการกระจายงาน
อืม การกระจายงาน อืมอืม
มันก็เลยไม่ชัดเจน
เอออ่า
เลยทำให้คนที่ทำงานระดับล่างลงมาเนี่ยเขาสับสนในคนที่ทำงานอยู่หน้างานสับสนไม่รู้ว่าจะเอายังไงเพราะว่าไอ้ไอ้เจ้ากระทรวงก็เดี๋ยววันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างไง
อ่าใช่ใช่ใช่
คือหลายอย่างหลายครั้งหลายเรื่องเกี่ยวกับไอ้โรค โควิดเนี่ย
อ่า
มีเหตุผลล่วงหน้ามาต้องนานใช่ไหม
อืมอืม
ต้องเตรียมตัวทันแต่ว่ารู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีการเตรียมตัวแล้วก็ให้คนนู้นทำอย่างคนนี้ทำอย่างเหมือนเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม อ่า
ต้องบอกออกมาเลยว่า
อืม
มีทางเลือกหรือเปล่าว่า ซีโนแวคก็ไม่ไม่ได้ว่ามันเสียหายอะไรเพราะว่าประเทศจีนเขายังรับรองมีบางประเทศสิงคโปร์เขาก็ยังรับรองได้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะ ก็ไม่ได้ว่ามันเสียหายอะไรแต่ต้องให้คุณคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้เลือกมีโอกาสเลือกให้กับลูกเขาใครอยากจะได้ซีโนแวคสองเข็มก็ให้เขาไปใครอยากจะได้ไฟเซอร์สองเข็มก็ต้องให้เขาไปใช่ไหม
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เอาเหตุผลมาบอกว่าไฟเซอร์มีน้อย
เออ
หรือว่าซีโนแวคเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่รองพื้นอย่างดี
อ่าใช่
หรือไม่ก็บอกว่าไฟเซอร์เนี่ยจะทำให้เป็น กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
เออคือเหตุผลเนี่ยมันมัน คือเขาเรียกว่าไงเหมือนจะแบบว่า
สรุปแล้วเนี่ยเรา
เชิญเชิญเชิญชวนให้มาซีโนแวค
ใช่เราเหมือนเออเหมือนเอาซีโนแวคมาหลอกหลอนให้เอ้ยงงงงงเอ้ยซีโนแวคแล้วกันไม่ได้ต้องให้เขาเลือก
อ่าใช่
คือใครที่ดูคลิปนี้มีอะไรที่จะเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเสร็จแล้วช่วยกันกระจายคลิปนี้ไปให้ถึง
อ่า
กระทรวงสาธารณสุขและทุกๆคนให้ถ้า มีโอกาสต้องทำให้ เกิดทางเลือกต้องพยายามให้มันเกิดทางเลือกสุดสุดท้ายมันต้องเป็นให้เขามีทางเลือกไม่ใช่แบบกึ่งแกมบังคับอย่างนี้แกมบังคับใช่ไหม
ใช่ ไม่ อ่าใช่เพราะว่าจากที่อ่านมานะมันมีซีโนแวคมาหลอกหลอนนะผมนะคนที่อยากได้ซีโนแวคโอเคแล้วไม่ว่ากันแต่คนที่อยากมีทางเลือก
อ่า เฮ้ยแต่ แต่ จากประสบการณ์เรานะ
ครับ
ถึงเขาจะบังคับนะ
อืม
เรายืนยันเราเป็นพ่อเป็นแม่ยืนยันไปเลย
อืม
จะเลือกไฟเซอร์เท่านั้นจะเลือกไฟเซอร์เท่านั้น
อ่าเพราะว่าในทุกที่
ต้องได้เชื่อผมอ่ะ
ทุกที่เขาก็ระบุเอาไว้ว่า
เขาจะมั่วๆนิ่มมาก่อน
เขาเขาจะแบบว่าทำให้เรางงๆก่อนเอ้ยเอ้ยไม่ได้ต้องไอ้นี้อ่าอันนี้ต้องนี้
เรายืนยันเลยว่าต้องไฟเซอร์
ยืนยันเสียงแข็งเลย
อ่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่ยืนยันเลยว่าต้องไฟเซอร์เอางี้เลยดีกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีทางให้เลือกอ่ะเรายืนยันยังไงก็ต้องหัวเด็ดตีนขาดลูกกูต้องฉีดไฟเซอร์เท่านั้น
อ่ะ อ่า อ่า <laughs> อ่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือหมอสมศักดิ์โล่เลขาเขาแนะนำ
ใช่
เพราะว่ามีเหตุผลที่น่าสนใจก็อย่างที่ลุงบอกไปแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้นะผมลุงมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหม
เดี๋ยว ตอนเนี้ย ที่น่าจับตามองคือช่วงก่อนเนี่ยโรคไอการระบาดของโรคเนี่ยมันมันตัวเลขเหมือนเหมือนกับจะต่ำตอนนี้มันเริ่มสูงแล้ว
เอ้าเหรอลุง
เออ
เห็นแล้วเขาบอกว่าในหลายประเทศก็เริ่มมองกันแล้วว่ามันจะเป็นโรคประจำถิ่น
คือมันจะเป็นโรคประจำถิ่นก็จริงอยู่
ครับ
คือการระบาดของโรคเนี่ยมันสูงขึ้นแต่ว่าความรุนแรงของโรคอ่ะมันเริ่มลดระดับลง
อืม อ่า
ไฟเซอร์ก็เริ่มผลิตอันนี้ได้แล้วอะไร
ยา
ยาเม็ดใช่ไหม
โลวิทโลวิทอะไรสักอย่าง
คือยาที่จะรักษาโควิดเนี่ยสามารถซื้อกินเองที่บ้านได้ พอเข้าการเข้าถึงยาเนี่ยมันง่ายขึ้นการรักษาการดูแลตัวเองเนี่ย
อ่าอ่า
ง่ายขึ้น
อ่า
แล้วก็ระดับความรุนแรงของโรคมันลดลง มันก็เริ่มจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
อ่าอ่า
แต่การระบาดมันก็ยังรุนแรงอยู่เขาถึงต้องให้เร่งฉีดวัคซีนในเด็กไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนในเด็กนะฮะอยากให้มีประสิทธิภาพมาก ขนาดคุณสมศักดิ์โล่เลขาเป็นหมอเลยนะครับ
ใช่ใช่เป็นประธานหมอของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์เลย
ยังแนะนำให้ฉีดไฟเซอร์อันนี้ก็
อ่า อ่า
นะแล้วแต่เลยนะสำหรับวันนี้นะผม
อ่า
อ่าจะสุดท้ายไหมหรือไหวเลย
คือยัง
<laughs> อ่า
ยังไงก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งไฟเซอร์เท่านั้นไปยืนยันกับ ในการเข้าไปฉีดให้กับลูกเราไฟเซอร์เท่านั้นไฟเซอร์เท่านั้นนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์แล้วก็กด
ใน ในการเลือกวัคซีนนะฮะ
Subscribe
ครับผม
แล้วส่งให้เพื่อนๆเราเลยนะแล้วก็ไปบอกเขาเลยว่าไฟเซอร์เท่านั้นไฟเซอร์เท่านั้นนะครับแชร์ให้เพื่อนๆเราด้วยโอเคนะ
อ่า โอเคครับผมนะถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะแชร์หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับผมพิมพ์ลงมาได้เลยนะฮะโอเคนะผมสำหรับวันนี้ ทั้งอารุณและก็ลุงศักดิ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ